ปีใหม่มาฮอดแล้ว เสียงโฮแซวแตกจนจนย้อนทุกคนดีใจสิได้เมียมายามบ้าน โรคโควิดก็เป็นตาย้าน คนอยู่บ้านก็อยากเมือกอด เงินก็ช็อต งานบ่เดินขาดเขินเสีย
เฮ้ย
อันนั้นมันเพลง สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า
น้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า พี่ๆจ้าปีใหม่นี่นะจ้าน้องอุ๋มกับน้องอิมนี่กสิพากันมาอวยพรปีใหม่ให้พี่ๆทุกๆคน สุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลายๆ ความเจ็บอย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาซูนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆแล้วก็ผู้ใดที่เดินทางไปเดินทางมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ผู้อยู่ให้มีชัยผู้ไปให้มีโชคด้วยจ้า สา
สาธุ
ธุ
และน้องอุ๋มอิ๋มนี่กสิมาขอบคุณพี่ๆทุกๆคน ที่คอยมาติดตามน้องอุ๋มอิ๋มและก็ให้กำลังใจมาเบิ่งคลิปน้องอุ๋มอิ๋มจนว่าหน่อยเท่าใหญ่เด้อจ้า
เอาอุ้มอันนี้ไงเราติ
โอ้ยก็ใหญ่กว่าตะเกาอยู่ละอิ๋ม
<laughs> โอติค่ะ
ค่ะแล้วน้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปมันม้วนๆให้พี่ๆเบิ่งนำเด้อจ้า
แค่นี้ละจ้าพี่ๆก็คือว่าน้องอุ๋มอิมนี่ก็สีล่าแล้วเด้อจ้า
แมนจ้าก็สั่น
สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า เอาคือบ่สวัสดีปีใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีปีใหม่จ้าบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่จ้าบ๊ายบา ย